665ก่อนหน้านั้นก็ออก662 662ก่อนหน้านั้นออก606 6มันเดินมาอย่างนี้เลย066 066ไปทางนี้ก็ได้นะครับ นี่หวยก็น่าจะอยู่บริเวณนี้066ปั๊บเห็นไหมเข้า134อ่ะ431ครับ ถ้ามี0ก็น่าจะเข้าตรงนี้เพราะว่า466ถ้ากลับมา0ก็น่าจะเป็น01ได้ เพราะช็อตสั้นของ หลักหน่วยเขาจะมา65เนาะ765ปั๊บเขาจะไปไหนถ้าเข้า9ก็อาจจะไม่แน่ หวยน่าจะอยู่บริเวณนี้ แถบนี้ ถ้ามาอยู่ปลายขนาดนี้ก็น่าจะเป็น143 1341ถ้ามาเข้า0น่าจะเป็น01ได้เห็นไหมนี่ เลยอาจจะเป็นรีวาย501เหมือนคนฝันเมื่อกี้ได้ นะครับ
ลองไปไล่ดูก่อน
เบิ้ลหน้างวดนี้เบิ้ลก็ถามว่าสไตล์ เบิ้ลหน้ามา2งวดซ้อนนะมี เราก็ตั้งไว้แล้วแหละพอดีไปเจอเลขดังอ่ะ พอดีอันนี้ก็ไปลาวหรือเปล่าไม่รู้ไปตัวไหนไม่รู้ไปเมืองนอกแล้วนี่ ได้ยินว่าไปเมืองนอกแล้ว ก็จะเหลือเซตนี้
โซนล่างนะ
เซตหนึ่ง ก็เลข0นะ0เขาให้มาแล้ว3กับ0นะ เดี๋ยวผมขอเจาะก่อนนะมันใช้เวลาหน่อย โม้ได้ทั้งวันนะถ้าจะคุยไปเจาะทีละจุดมันมีที่อ้างอิงเยอะทีนี้เราตัดสินใจว่าตัวตรงไหนจะแม่นนะ เราต้องมาตัดสินใจอีกว่ากลุ่มไหนเขาจะแม่น ซึ่งถ้าเราจับถูกก็โป๊ะถ้าจับผิดก็คือ ถากกันอยู่ตรงนั้นละอยู่ประมาณนี้ละ มันมีหลักการคือเห็นด้วยภาพอะนะอยู่ประมาณนี้ แต่ผมกำลังไปดูลักษณะการออกของ
ฮะ
สไตล์ ของ บรรทัดที่ผมบอกว่าขีดเส้นนั่นละ
ครับ
เพราะมันถ้ามันสไตล์หวยสไตล์เขาก็จะไม่เกินนี้ ถ้าดูประวัติของ7หลักแสนถ้าดูสไตล์ของหลักแสนเนาะ7หลักแสนเนี่ย มันมีโอกาสที่ตัวเก่าจะมาอย่างละตัวบนล่างอ่ะ
อ่า
ไม่งั้นเขาจะดึงสไตล์ออกก็ได้
ครับ
สมมุติงวดนี้งวดเมื่อกี้ออกมัน662
อ่า
665งวดนี้อาจจะดึงสไตล์เบิ้ลมาก็ได้แบบนี้
ครับ
เพราะปีที่แล้วหวยก็ออกเบิ้ลนะ44ล่าง
อืม
446บนนี่น่าคิดอยู่ งวดนี้เขาจะทำเบิ้ลบนหรือเปล่าแบบนี้ หลบอาจารย์ดังอะ
หรือลุงจะชอบศูนย์บนล่างเลยไหม
มันมีเขาอยู่นะว่าเราจะจับถูกหรือเปล่า
ครับ
ที่ยืนยันได้เพราะว่าเขามี3กับ0อย่างน้อยมาตัวหนึ่งอยู่แล้ว
อ่าครับ
เราวิเคราะห์ไปอ่ะ ไม่3ก็0ก็ต้องมาละตัวหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งค่อนข้างจะโชว์ ก็หลักฐานครั้งสุดท้ายก็น่าจะเป็น101คำว่า101 101ตัวไทยนะ
ครับ
แล้วเขามาเต็มๆเลย606อ่ะ
อ่า
ทั้งที่เรามองไปเป็น909มันก็พลิกกลับไปอีกรอบอ่ะ
ครับ อ่ะ
นี่คือหลักฐานที่เห็นชัดอ่ะ
ทีนี้ อ๋อไอ้ที่ลุงเห็นในนั้นที่ลุงเขียนให้ลุงก็เห็นแล้วเป็นเลขไทยเหมือนกัน
แต่อันนี้เป็นเลขสากลอยู่30 สากล
เลขสากลเขาจะพลิกไหมล่ะ
ก็พลิกอย่างเก่งพลิกกับ3กับ8ตัวเดียวกันแค่นั้นมั้ง
ง่าย
เป็น80หรือเปล่าอะไรแบบนี้เรามองไปแบบนี้นะ
ๆเออ
มันมองยากแต่ว่าปกติเขาจะมา2ถ้ามีตัวเลขซ่อนๆแบบนี้น่าจะมา2ตัว
ครับ
แล้วก็จะพลิกตัวไหนแค่นั้นจะขึ้นแต้มลงแต้มเรื่องอะไรแบบนี้เราวิเคราะห์ไปตามรูปภาพเพราะว่า1ในหลักตรงนี้30 ชัดเจนมาก
อืม อ่า เนี่ย อ่า แต่ถ้าใครขยายดูเองจากปกจริงก็
ก็น่าจะเห็นนะ
อ่า
ยังไงก็ต้องเห็นเลข30นะ
บอกว่าผมยังไม่ได้ดูเลยนะ
เพราะว่าถ้าเกิดเขา ไงล่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียว นี่ ชัดเจนมากเลย
อ๋อ
ชัดมากเลยอ่ะ
อู้ นี่แอดยังไม่ได้ดูเนาะ
ก็อยู่กับ
ในลุงต้องพับอย่างเงี้ยพับอย่างเงี้ยพับอย่างเงี้ยนี่
เลขรถแอดชัดอีกอ่ะถ้าดูดีๆอ่ะ
พับอย่างเงี้ยเข้าได้นะ
ตรงเนี้ยมันจะมีเลข30ถ้าดูดีๆด้วยสายตาเปล่า
โอ้ได้ชัดเจนเลย
ก็ เลขรถแอดชัดอีกนะนี่30กับรถผมนะ
ผมฝันนะเมื่อคืนนี้ได้ขับรถด้วย
นั่นถ้าเกิดมา30มันก็ไม่ต้องพูด หวยเบอร์ละ
อ่ะ 31ก็ดัง23ก็ดัง แต่30ไม่ดังนะ
30ยังไม่ดังเท่าไหร่
หรืออาจจะดังก็ได้
ก็อยู่ในเลขรถนั้นเหมือนกัน0อะไร0423อ่ะ
อืม
ถ้ากตีแตกเป็นเลขคู่ไป2ตัว
ครับ
มันก็ต้องนั่งอ่ะผีเยอะอ่ะจำได้ประมาณนี้
อืม
น่าจะมี0นะมันน่าจะมี0เยอะ เนี่ยมันพยายามคุยสดมันคุยยากอยู่นะแต่ว่าเราก็ต้องหาข้อมูลก่อน ดูความน่าจะเป็นถ้าจะไปย้อนเจ็ดหลักแสนเนาะ เดี๋ยวเราขอไล่ไปทีละอย่าง เจ็ดหลักแสน ครั้งสุดท้ายเขาดึงบนลงล่าง แล้วก็ ดึงบนลงล่างครั้งที่แล้ว ข้างบนออก51งวดต่อมา งวดต่อเจ็ดหลักแสนคือออก14ล่าง แล้วจะดึงเลข9ลงมา2ตัวเป็น990ครั้งสุดท้ายนะ ก่อนหน้านั้นก็เบิ้ลรู้สึกว่าเจ็ดหลักแสนจะเบิ้ลหน้าอยู่2งวด นะครับ มันก็เลยวิเคราะห์อยู่ว่าถ้าเขาทำ7หลักแสนเขาจะเอายังไงเพราะบันไดนี้ผมก็ไล่ตลอดนะ ครั้งสุดท้ายเขาออก90ใช่ไหม ก่อนนั้นออก46คือเป็นตรงงวดที่ออกปีที่แล้ว7หลักแสนเหมือนกัน แล้วมาออก446กับ44นี่มันปูพื้นฐานมาอย่างนี้ งวดนี้ถ้า4มา ก็น่าจะ24 34ประมาณนี้ ก็มีโอกาสที่จะเป็นเลข งวดเมื่อกี้ออกอะไรนะ65เนาะ เอาเขาอยู่ตรงนี้ตรงงวดนี้ออก44ได้เนี่ย เอา44มาออกบนได้หรือ 34มันพัวพันอยู่กับ
คนชอบเบิ้ลเนาะ
หวยปีที่แล้วอะ ถ้าดูดีๆหวยมันไม่ไปไหนเนาะใช้6คือ765 765ออก941หรือเปล่า ตีโจทย์ตรงนี้ก็น่าตีอยู่ตรงตื้นๆเนี่ยเพราะรู้สึกว่า หวยเขาไม่ไปไหนตอนแรกออก06เนาะ06แล้วมา62แล้วก็มาออก65 65จะมา41หรือเปล่านะมีความเป็นไปได้
ดึงลงดึงมากครับ
นี่บอก
อ่า
วิเคราะห์สดนะนี่วิเคราะห์สดเราคำนวณดูอันนี้คือดูข้อมูลตรงที่หวยออกปีที่แล้วอ่ะจะไปแบบนี้
ดึงลงเนาะ 2 3 4
รถมาแบบนี้ได้เนี่ย หวยจะไปแบบนี้ได้แล้วเราดูตามบันไดนะเนี่ย วิเคราะห์ตามบันไดถามว่าถูกหรือ ผิดเนี่ยเราไม่รู้แต่ว่าดูวิเคราะห์ตามบันไดมันมีความเป็นไปได้ ถ้า FC มีข้อมูลหวยที่ผมจัดหรือไปเขียนเองก็ได้ ถ้าไม่อยากก็ตามผมตามที่ผมจัดก็ไปดูกับ Google แล้วก็ไปเขียนออกจาก Google น่ะข้อมูลย้อนหลังอ่ะเขียนออกมาเรียงแล้วก็มานั่งดูก็ได้ ดูหวยปีที่แล้วปี66ถามว่าน่าคิดไหมน่าคิดนะบอกให้จริงๆน่าคิด แล้วหวยเขายังอยู่มาชนเส้นพอดีเขามีโอกาสจะไปต่อ นะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูว่าเขาไปต่อยังไง เอาแบบนี้ง่ายๆ6ที่แรกมันออก67ก่อนใช่ไหม นี่เริ่มมาจาก0จะมาเลขโบราณได้ไหมไม่แน่311ที่ผมพูดนะมาได้นะ
อืม
411มาได้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟังนะ ฝันเห็นพี่สาวที่ส่วนมากฝันเห็นคนตายนะ อายุพศน่าจะชัดเจนนะเบื้องต้นนะตัวแรกเลย นับอายุตอนเสียแล้วอายุปัจจุบันด้วยบวกไปเลย ไม่เกินโซนนี้พศ ตอนตายอายุเท่าไหร่แล้วก็ถ้ายังอยู่ถึงปัจจุบันอายุเท่าไหร่อ่ะ